สวัสดีค่ะ ปัดนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ Fitjunctions วันนี้เราอยู่ในรายการ Muscle Fix นะคะ Piriformis Syndrome นะคะ เวลาเป็นแล้วก็จะเกิดอาการปวดบริเวณก้นกบนะคะ แล้วก็ลึกๆบริเวณสะโพก แล้วก็จะมีการร้าวลงขา หรือว่าถ้าบางคนเป็นหนักๆ จะมีอาการชาอ่อนแรงด้วยค่ะ สาเหตุของอาการ Piriformis Syndrome นะคะ ก็จะเกิดจากการที่ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการทำงานมากเกินไปค่ะ หรืออาจจะเกิดจากการเคลื่อนไหวผิดท่า ออกกำลังกายที่มันลงโหลดต่อกล้ามเนื้อมากเกินไป นั่งนานๆ นั่งทำงานนั่งขับรถ ซึ่งพอส่งผลนานๆเข้าเนี่ยมันจะเกิดอาการปวดเรื้อรังได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการรักษานะคะ การ Piriformis Syndrome นะคะ อย่างแรกก็คือหลีกเลี่ยงกิจกรรมหรืออาการที่ทำให้มันปวดมากขึ้น สอง อาจจะมีการประคบร้อนหรือประคบเย็นถ้ามันเกิดอาการอักเสบ หรือว่า สาม อาจจะมีการทานยาแก้ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องออกกำลังกายทั้งยืดกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงต่อกล้ามเนื้อนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีท่ายืดกล้ามเนื้อง่ายๆสำหรับอาการ Piriformis Syndrome นะคะ เริ่มต้นจากท่านั่งนะคะ แล้วก็ยกขาข้างที่มีอาการไขว้ขึ้นมา ให้มันเป็นเลขสี่แล้วก็ก้มหลังลงไปให้รู้สึกตึงบริเวณสะโพกค่ะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินะคะทำก็เวลาทำนะคะ ระวังอย่ายืดจนมันเจ็บมากบางคนอะแค่ตึงแล้วไม่สะใจ แล้วก็แบบลงไปให้มันลึกๆ มันจะได้เจ็บๆ แต่บางทีมันไปสเตรสเกินไป จนอาจจะเกิดการบาดเจ็บเพิ่ม สำหรับใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ ก็อยากมาลองเช็คละเอียดดูนะคะ ก็มาหาปัดได้ที่ Fitjunctions นะคะ แล้วก็พบกับปัดกันใหม่ในรายการ Muscle Fix ได้ สวัสดีค่ะ